ถ้ายสบายดีและพี่ทุกท่านเพราะว่ามื่อวานเราจิไปหาอยู่หากินก่อนแจ้งเล้วมื่อวานเพราะว่ายามเบ็ดเอาก,กะชายเอาจิไปยามเบ็ดหายิงก่อนมือเสารที่พังใกล้โงก่อนก่อน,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 นทางเราไปมืทันแจ้งไปไหนสุกคนทันแจ้งครับเอาเดินทางไปรัดไก่มือชสาร์งางเข้าไปไปทำเลง ทางไปก็มีแต่ไมแ้แต่รัดไปทำดุงเลยนะทุกคนรัดดูไปจะวุยเอาเชื้อเบ็ดกำวานเนี่ยรัดไปหายิ่งสิดช่วยไปเชือเบ็ดรัดไปก่อนรัดดุงไปเลย hòn hôi này cường đặt ở ngoài rừng rất chiều hôi bắp hôi 本ばんものかな。 ทางไปหาอยู่หา,หากินกับพขอย่างไรทุกคนเอิได้กินอย่างายูย่ใครตะเอาชีวิตไว้ใจล่ะ กูถือทางลงงฮเจอบ่นยังวุือทางเียดกนี่วุือท,ทางลงฮ้ยลงยป้ายนี่พอแล้วอีทอมเจ้าลุงยาบเ็าอดฮ้ทกคนเล có thể nhưng vẫn còn biết đâu và hả hạ giả biết ở bà mới kín kín hai bao nhiêu mưa ban đi qua ai thôi đấy ừ. คือนี่กำลังเขา,มาเมื่อคืนนี้ทุกคนนี่โอ้โหเ็นม,มาการคืนนี้เจอพบจากหมูนี่เราเดินทางมาหายาบเบ็ดนะก็หอดเบ็ดแล้ว,วทุกคนเลยหายาเบ็ดก็บือเบ็ดกัน เงียบแบบรูปเลยเีเยึดด้วยข้างนี้ก็ได้ประการตัวมันน้อยอ่ะมันถือตัวแรกมันรูป บ้าเฮ้ยหายิงก็บม่ได้ยาเบ็ดบ uh> uh ุ้มบุธบ่เฮ้ยปลาถืรตายเลยทุกคนเลยพอมันเกียใหม่เลย มันไม่มายามันคือเกีียวไม้ตายเลยนี่แกาาแลียวท่อมเลยนี่เลยโอ้เกียเียวเดียวเอาเชือจอมัน ทีอจอกันมันือเวลามันทือ,ม,อ,ม,อมันแก้ไปเลยห้องกันเลยเพราะตัวเบ็ดหลังหยุ่นหกักโคตรเหม็นเป็นเพี้ยงไง Nhất điều khác thì biết cô nhâm dạp bít tìm thuốc bể bể lấy thương bật thương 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 cho riêng hai ngày này căng làm nước vô <laughs> một thứ biết rồi. bếp cả hầu hổ mà là chút gì khôn đi quả căng thế hầu giảm bếp có được như đây thế chưa biết đây hà phải mới lá chứ phải chưa biết để kiếm ท่อนดียช่องลางช่องตัวถืงไม่เลยถผู้ลางเฮาบกกี่วันทาเฮาเลยโอ้โหประการตัวใหญ่ทุกคนนี่เป็นดำคลึกอยู่ เบ็ดกะหายามเบ็ดรอมือยังทันยากหมดอยู่เลยถึงอุทุนไดีแล้วนี่กังนี่จะไปกังนี่ชุดลายไม่ได้ปลาุกปลข้ออ่ะไปกังเกากว่าก็ได้ของกินไอ้ยามเบ็ดยาไปแล้วไอ้ชีเมื่อบ้านในคนเดียวปุณิจาเบ็ดเผาอยาเบ็ดเผาเมื่อที่งานเอาทาจาก เขาพิ่ต้นกระบกเกตคุณตื่นมากเรไปทางไปทางมันนะต้นไม่เคยมาไก,กลป่าเลยแต่หามบุมมาไก,กลป่า lúc thôi đấy thích cảm nhai ở trong c eru u.. cao เกียวไม้จนใส่เ oui, ม er. ็ดจ pues ังบัถหลังนอนลาสิ ແຊັກກີ້ໃນເບັດທີ່ເຮົາກ່ ปลาเก็ดเฮาแก้ไ er. ว้ห้องใหมห้องเตาะบนตัวน้อยตัวใหญ่ประกันเอ๊ะเออกันตัวใหญ่สิั ดึงเกี้ยวไม้ทุกคนเลยปลาถือเดีวนดึงไปแก้ไปที่เกี้ยวไม้เกี้ยวโตแก่เงี้ยปลาดังถือยี่แล้วปลาดังถือเพอได้กินอยู่ได้ ปรากังตัวใหญ่ทุกคนปรากังเลยตัวใหญ่สีเดยมดเมื่มไอไรเราบหน้ามาเชือเบ็ดปรากังเอี่ยืออยปรากังเลยพยาย,ย,ยามมุงใดเป็นถึงมุงงัานโราใส่เบ็ดมุงใดล่ 你这我沃，这里。 ด้เ่บิดป่าในทุนนี่ยคือป่าิงในป่านิปล่อยรายี่ไม่ได้สัง เบ็ดปลาเือว่าถ <Wars> mhm. ือใช่ไหมมันพอได้กินอยู่แล้วทุกคนเลยมันี่งเจ้าวาปลาหยมเบ็ดก็มาฮอนบ่อเลยทุกคนเลยปลาหญิงก็เช่าไหมผมแค่เชื่อเบ็ดเนาแข่งกันเก็แข่งรถหมปลาหญิงก็เชื่อเบ็ดเล้นกตัวหนึ่งนี่เป็นนกตัวหนึ่ง ตุงผูบอใช้มาดาบ่ออยเฉอะปลาเอาก่อนาพิษปลาอาพิษง่ายหรือเมื่อวานกลุ่มมันีงถือหลายตึบกางด้วยกระโขดวนเนาะอ่ะมาเจ้าว่าปิดแล้วนะปลาก็ปลาเม็ดเอาสักคนปลากังตายเลยขัาชิปีงตัวนี้นี่ยังไม่ทันตายขังเคียวมอนี่ ันก็ต้นไปไปให้กินเขาเก็ดกินแกงปลากินง่ายใกล้เพิ่นกับโบมาเลยมันนี่นะมันแต่ยิ่งมีมาโตมันมันีเก็บปลากา็พุดเร็วบร้อยทุกคนเลยจ๊เปืเ่อยเลยยังไ,ไ,ไงใช่ไพักเกมทุมอยู่ก็จะแงะห้เมื่อพุดนะ น,นี่ปีงป่าปีงไว้ริจ่บ้านเลที่เ,เลือกเองอ๋อเลอมะโคเลยโคโคได้กินโถมาได้กินทง <c oughs> นนังเคืงกได้ยิน, <c oughs> ดนดได้หายี่เลือดมดได้มืนี้ได้เช็คเลยย่าม,มุมดกินเราเปล่งปลาก็ชุกเรียบร้อยทุกคนาจะหาเินเข้าวกินน้ำก่อน อาตัวสิ่ข่าวสอยเลยมามามากินข้าวมันมาดูครับติ่มปะน้ัแกงจากึ้นเกือไหมจางลึกนเลยติ่มเลียดจันทเ็ดนะนี่บ้างแล้วนำมาดานน้ำาดาจางาน,นอืขอขอขนมตัวโอ้ปขอลาสนมาละเอ้าจับอเอาแล้ว ยางเมียเอ,อ้เต็มหนึเมียสุดลนประกันสมชิดใชครับการบินโน่เนียเกยากเกินะม่เตมดีใหญ่อืแคบแก่ประกังเ,ลเ,าเนาะอุมช่อรรมดานยากโค่นเลยอืืออยู่คงกินเนาที่จะมาหาได้ทุกคนยางแหง้ง ปันกันชามพูดชามคุณที่เอาก็ <c oughs> พอจะมือกินทีบานละกังแห้งก็มีไก่กับมานท่าในพานต้นผู้เดียวผู้อื่น,นบูมานน้ำ วันนี้เจ้าว่าเอาเอา,เอเอาของอยาเขาก็ได้ปีคลิปนี้ไว้ขอขอบคุกกอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่